หลังจากที่ตัวธุรกิจเองนะครับเรามีความชัดในแนวคิดนะฮะชัดในกระบวนการชัดในการปฏิบัติแล้วสิ่งสำคัญคือการเปิดเผยข้อมูลนะครับเราให้ความสำคัญกับการเปิดเผยข้อมูลนะครับซึ่งการเปิดเผยข้อมูลนี้นะฮะคืออะไรนะครับไม่ใช่การที่ตัวธุรกิจนะครับไปบอกว่าเราดีแค่ไหนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่บอกนะครับว่าเราดีนะครับแต่มันจะต้องบอกให้เห็นนะว่าสิ่งที่เราทำนะครับสิ่งที่เราทำนั้นนะครับเราคิด อย่างไรนะครับสิ่งที่เราทำนั้นนะครับเรามองเห็นผลกระทบที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราทำนั้นนะครับเราสามารถบอกได้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับใครขอบเขตพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะและสิ่งที่เราทำนั้นนะครับนะฮะ จากแนวคิดจากผลกระทบจากอะไรก็ตามนะครับเราทำอะไร นะฮะเราทำอะไรสุดท้ายนะครับผลที่ได้นะครับคืออะไรอันนี้มันคือการเปิดเผยข้อมูลซึ่งในปัจจุบันนะครับมันก็มีการขยับหรือว่ามีการเคลื่อนแนวคิดในการเปิดเผยนี้จาก การสื่อสารการประชาสัมพันธ์โดยปกตินะฮะทุกวันนี้นะครับด้วยสาเหตุที่ว่าเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาที่ยั่งยืนตัวนี้นะครับมันจะกลายเป็นเกณฑ์อันหนึ่งนะฮะในการพิจารณาว่าความสามารถของธุรกิจนั้นนะครับเป็นความสามารถที่จะทำให้ตัวธุรกิจยั่งยืนน่าลงทุนนะครับน่าสนับสนุนน่าซื้อของน่าทำธุรกิจร่วมด้วยหรือไม่นะครับคำถามคือสิ่งเหล่านี้นะฮะมันเยอะมากเลยเล่ามุมไหนก็ได้หรือบางธุรกิจนะครับแต่เดิมเนี่ยนะฮะไม่ได้เล่าทั้งหมดนะฮะเน้นอะไรครับเน้นในสิ่งที่ตัวธุรกิจเองเนี่ยนะครับทำหรือว่าในก้อนนี้นะฮะแต่ถามว่าถ้าธุรกิจบอกว่าฉันทำอันนี้กับอีกธุรกิจนึงฉันก็ทำแบบนี้ด้วยกัน อะไรดีกว่าอะไร ตอบไม่ได้เพราะบอกว่าทำแต่ไม่ได้บอกว่าผลที่เราได้นั้นคืออะไรนะครับสมัยก่อนเราก็จะเลยเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยออกมาในรูปของตรงนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอะไรครับ รูปภาพรูปกิจกรรมอันนั้นเนี่ยมันจะคล้ายกับโฟโต้อัลบั้ม นะครับเป็นสมุดรวมภาพนะฮะแต่ในปัจจุบันถ้า การปฏิบัตินะครับมันจะสามารถทำให้ตัวธุรกิจนี้นะครับขึ้นไปสู่เกณฑ์นะฮะเข้าไปสู่เกณฑ์การประเมินในระดับต่างๆก็เลยมีการบอกไปว่าถ้าจะเปิดเผยว่าตัวธุรกิจทำเรื่องนี้แล้วมีความรับผิดชอบนะฮะมันควรจะมีมาตรฐานในการรายงานเพราะว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาสนใจนะครับเขาจะได้ไม่ต้องถามที่หลากหลายตัวธุรกิจก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดอะไรที่มันกระจัดกระจายหรือเป็นไปในทิศทางที่มันแตกต่างกันนะครับเกณฑ์ในการรายงานหรือกรอบในการรายงานก็ค่อยๆเริ่มพัฒนา แต่เดิม นะครับธุรกิจมุ่งเน้นในเรื่องของการทำกำไรนะฮะเราก็จะคุ้นกันว่าในแต่ละปีจะต้องมี annual report annual report มุ่งเน้น ความสามารถทางการเงินนะครับแต่ว่าพอเป็นความยั่งยืนปุ๊บความสามารถทางการเงิน หรือความสามารถในการทำกำไรจะเป็น part หนึ่งในการพัฒนาด้าน economic เราก็เลยต้องให้มีการพัฒนาต่อด้วยว่าตัวธุรกิจเนี่ยนะครับนอกจากการทำกำไรแล้วรู้ไหมว่าตัวเราเนี่ยมีผลกระทบในความยั่งยืนหรือตัวเศรษฐกิจตัวสังคมนะครับตัวสิ่งแวดล้อมหรือสามห่วงนี้อย่างไรบ้าง ก็เลยมีการเอาตรงนี้เข้ามาเสริมอีกอันหนึ่งเราเรียกกันว่าเป็น sustainability report นะครับหรือ ความรับผิดชอบต่อสังคมหรือรายงานพัฒนาที่ยั่งยืนอะไรก็ตาม แล้วจากนั้นนะครับมันก็จะมีมาตรฐานในการบ่งชี้นะครับ เช่นการใช้มาตรฐานของ Global Reporting Initiative นะครับซึ่งมุ่งเน้นให้ตัวบริษัทรายงานในสามมิตินะฮะแบบนี้เลยนะครับรายงานในสามมิตินะฮะครบหมดเลยเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม มีตัวชี้วัดมีอะไรก็ตามในปัจจุบันนี้นะครับได้มีการพัฒนามาจนถึงกระทั่งรุ่นที่สี่ถือว่าเป็นมาตรฐานด้านความยั่งยืนที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกนะครับทีนี้พอเป็นเช่นนี้ปุ๊บในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจก็มักจะรายงานคู่กันมี annual report เล่มหนึ่ง มี sustainability report เล่มหนึ่งเพื่อแสดงให้เห็นว่าทางการเงินนะครับของฉันเป็นอย่างไรนะครับถ้าดูในเรื่องของผลกระทบทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของฉันเป็นอย่างไรนะฮะก็เอาสองเล่มเนี่ยมาบวกกันนะครับถามว่า พอรายงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับรายงานด้านความยั่งยืนนะฮะจะเน้นหลักของความโปร่งใสหรือว่า transparency นะฮะพอเป็นหลักของความโปร่งใสซุปแปลว่าอะไรครับ เปิดเผยให้เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดี จี อาร์ ไอ ในรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับก็เลยจะมีคุณสมบัติว่าถึงแม้จะคัดเลือกแล้วนะฮะคัดเลือกมีประเด็นการคัดเลือกหรือ maturity แล้วเนี่ยว่าเรื่องสำคัญมีอะไรบ้างแต่ถ้ารายงานเยอะก็จะได้ A ได้ B ได้ C ตามจำนวน indicator ที่ธุรกิจสามารถรายงานได้ คำถามคือนะครับกว่าจะรายงานได้นะครับมันไม่ใช่อยู่ๆไปหยิบไปจับไปเอาตัวเลขมานะฮะเขาเรียกว่าจะต้องมี process หรือมีกระบวนการในการรายงานนะครับเช่นธุรกิจอยากรายงานเรื่องของ carbon footprint นะครับการปล่อยคาร์บอนอยู่ๆถามว่าตัวธุรกิจเนี่ยนะฮะไปวัดหมอกวัดควันของตัวเองมาแล้วก็เอามาจับรวมๆใส่ได้หรือไม่ไม่ได้ครับในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะในโรงงานแต่ต้องทำตาม Life Cycle Assessment เหมือน Supply Chain เลยวัตถุดิบนะฮะตอนไปเอาวัตถุดิบนี้ปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ขนส่งปล่อยคาร์บอนผลิตปล่อยคาร์บอนจัดจำหน่ายปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ใช้ปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่จนกระทั่งถึง การกำจัดทำลายปล่อยคาร์บอนไปเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ การจะรายงานตรงนี้ได้ท่านจะต้องไปยุ่งเกี่ยวตลอดสายโซ่ อุปทานตลอดทั้งห่วงโซ่ชีวิตกว่าจะเก็บค่าได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง ทีนี้พอบอกว่าทุกอย่างต้องรายงานให้เยอะรายงานให้มากนะครับ indicator มีเป็นร้อยเลย กว่าจะรายงานครบพอดีครับ กระบวนการทำงานอื่นไม่เกิด ต้องใช้เงินต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ เขาก็เลยบอกว่าต้องมีการคัดเลือกนะฮะซึ่งการคัดเลือกในรุ่นแรกๆนะครับ คัดเลือกในเชิงผลกระทบ แต่ในอนาคตนะครับ มันจะต้องเพิ่มอีกครับ เพราะว่าเรื่องนี้พอเป็นเกณฑ์ในการลงทุนปุ๊บนะครับ อันนี้ performance ถือว่าเป็น financial นะครับ ตัวนี้เป็นบริบทด้านความยั่งยืนทั้งหมดที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ว่าธุรกิจมีผลกระทบ อะไรบ้างที่เป็นบริบทด้านความยั่งยืนเอามารวมกัน ต่อไปครับ ตัวนี้จะต้องถูกกรองครับว่าไอ้บริบทด้านความยั่งยืนเนี่ยที่เรามีผลกระทบสำคัญสำคัญเนี่ยต้องสำคัญขึ้นไปอีก คือตัวไหนที่มันสำคัญคือมันส่งผลกระทบต่อความสามารถทางการเงินของเรา เราจึงจะเอาเข้ามารายงานเรียกกันว่าการ รายงานแบบบูรณาการหรือว่า integrated report integrated report จึงเป็นการสร้างการเชื่อมโยงระหว่าง financial กับ non financial ครับ แต่ไม่ใช่ include นะ เพราะจะมีบางคนถามว่า ก็ไอ้ตัวนี้มันมี economic มันมี social แล้วมันมี environment แล้ว แต่ไอ้ economic ตัวนี้มันแค่บอกว่าเรามีผลกระทบอะไรนะครับ social เรามีผลกระทบอะไร environment เรามีผลกระทบอะไร แต่เรายังไม่ได้หาความสัมพันธ์ระหว่าง social environment หรือ economic ภายนอกนั้นกับ ความสามารถทางการเงินของเรา ดังนั้นกระบวนการที่จะทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นได้คือกระบวนการในการคัดเลือกครับ คัดเลือกประเด็น ในอนาคตการรายงานจึงไม่ใช่การที่จะบอกแค่ว่าเราทำอะไรนะครับ มีอะไรบ้างที่เราทำแต่การที่จะบอกได้ว่าตัวนี้สำคัญกับ financial สำคัญกับการเงินของเราต้องมาจากอะไรครับ คิดยังไงกลยุทธ์องค์กรมุ่งไปทางไหนครับ ต้องเปิดเผย ถ้ากลยุทธ์องค์กรมุ่งไปทางนี้นะครับ คุณมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ซึ่งไม่ใช่ความเสี่ยงแค่ทางการเงิน แต่ต้องเป็นความเสี่ยงด้านความยั่งยืนนะครับ ต้องมีความเสี่ยงด้านความยั่งยืน หรือเรียกกันว่า Enterprise Sustainability Risk Management พอมีความเสี่ยงด้านความยั่งยืนปุ๊บความเสี่ยงนี้ส่งผลกระทบระหว่างเรานะครับ ตัวธุรกิจกับสังคมอย่างไรบ้าง คุณจะบริหารจัดการมันอย่างไรบ้าง และนะครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder engagement ว่ายังไงคัดเลือกออกมาครับ ตัวนี้นะฮะเคสกันตรงนี้ออกมาว่าสิ่งที่เราทำและผลกลับมาตอบครับ ว่าผลที่ทำนี้นะฮะเป็น non financial และมันทำให้ financial ของเราเนี่ยดีขึ้นจริงหรือเปล่า นะฮะตัวนี้คือทิศทางของการรายงานจะเห็นไหมครับว่ามันจะแตกต่างจากแนวคิดว่าการรายงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมหรือการพัฒนาที่ยั่งยืนแค่บอกว่าเราทำอะไรเราทำเยอะๆแล้วเราจะดีนะครับไม่ใช่นะครับสิ่งที่เราทำนั้นนะครับจะต้องถูกเปิดเผยว่ามันสำคัญกับเราในระดับนี้ในระดับของความยั่งยืนที่เรามีผลกระทบแล้วในอนาคตก็ต้องสามารถตอบได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันสำคัญต่อความยั่งยืนแล้วมันเกี่ยวพันกับทางการเงินของเราด้วยหรือไม่เพราะอะไรครับ กว่าที่เราจะไปทำเรื่องพวกนี้เราต้องใช้ทรัพยากรนะครับเราต้องใช้ทรัพยากรของ ผู้ถือหุ้นนักลงทุนนะฮะพนักงานนะครับเงินเวลาหรืออะไรต่างๆมากมายมหาศาลนะครับการเปิดเผยจริงไม่ใช่การเปิดเผยเพียงเพื่อบอกว่าเรานั้นนะครับได้ทำสิ่งที่ดีได้ทำสิ่งที่ต้องรับผิดชอบแต่การเปิดเผยในกรอบของการรายงานมีเจตนารมณ์ที่สำคัญคือเราเปิดเผยว่าเรื่องที่เราทำนั้นเนี่ยนะครับมีความสำคัญนะฮะความสำคัญต่อความยั่งยืนของเรานะครับของสังคมด้วยนั่นก็คือตัวที่เป็น non financial และทั้งสองเรื่องนั้นเนี่ยไม่ได้แยกออกจากกันนะครับแต่มันเชื่อมโยงกันดีตรงนี้ก็ต้องมาดีตรงนี้ด้วยนะฮะในปัจจุบันนี้ การเปิดเผยนะครับภายใต้รูปแบบของการรายงานเนี่ยตอนนี้มีอีกมากมายนะครับในตลาดหลักทรัพย์เองก็อยากให้บริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยนะครับได้มีการเปิดเผยทั้งในรูปแบบของ จี อาร์ ไอ ซึ่งเป็นการเปิดเผยถึงผลกระทบโดยรวม ขยับขึ้นไปนะครับถึงในเรื่องของการเปิดเผยในแบบ Integrated Report ในอนาคตหรือแม้แต่ให้เปิดเผยว่าประเด็นนะครับนี่อันนี้มุ่งเน้นไปเลยในส่วนของความยั่งยืนเนี่ยนะฮะอย่างเช่น อี เอส จี หรือ Environment Social แล้วก็ Governance เราทำอะไรบ้างนะครับซึ่งเราเรียกกันว่า Thailand Sustainable Investment List นะครับพอ list ตัวนี้ออกมานะครับมันก็สัมพันธ์กันนะฮะเพื่ออะไรครับ ถ้าเราสามารถเปิดเผยเป็นกระบวนการอย่างนี้ได้นะฮะองค์กรเองจะสามารถใช้รายงานนะครับในการเปิดเผยตรงนี้ถูกไปประเมินนะฮะหรือทำเป็น Index ได้ในอนาคตเพราะว่า เรื่องความยั่งยืนหรือความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยจะเป็นเกณฑ์แล้วครับ เกณฑ์ที่ตัดสินใจได้ว่า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะเขาจะมองได้เลยว่าถ้านะครับเปิดเผยนะฮะผ่านเกณฑ์การประเมินนี้น่าลงทุนไหมนะครับน่าสนับสนุนนะฮะน่าซื้อของไหมน่าที่จะให้เขาเนี่ยนะครับเข้ามาประกอบธุรกิจเข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ของเราด้วยไหม นะฮะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราจึงอยากให้ตัวธุรกิจเองเนี่ยเข้าใจถึงกระบวนการนะครับการคิดการได้มานะครับการศึกษาผลกระทบนะครับหรือความที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเองเนี่ยเขาจะสนใจห่วงใยหรือตรงไหนมากกว่าการที่เราจะบอกไปว่าไปอุดมสมบูรณ์เลยว่าฉันทำเรื่องนี้เยอะฉันมีประเด็นนี้เยอะฉันลงทุนไปกับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเยอะนะครับแต่ไม่สามารถตอบได้ว่าที่มานะครับของกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ ความสำคัญของ report หรือของรายงานนะครับมันจึงไม่ได้บอกไปว่านะฮะมันสามารถที่จะไปเก็บข้อมูลแล้วมาโปะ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 ตรงนี้ได้เพียงอย่างเดียวสังเกตไหมครับรายงานแบบนี้นะฮะถ้าวิธีคิดนะฮะต้องมาก่อนนะครับแปลว่าอะไรครับท่านจะต้องไม่มี process หรือมีกระบวนการในองค์กรนะที่จะต้องมาคุยกันว่าปีนี้เรามองอะไรเราเห็นทิศทางอะไรกลยุทธ์เราจะไปแบบไหนพอถึงได้กลยุทธ์เสร็จปุ๊บทำอะไรต่อฮะต้องมีการวิเคราะห์มีการประเมินมีการจัดทำความเสี่ยงนะครับรายงานมันจึงเป็นตัวสะท้อนว่าตัวธุรกิจเองเนี่ยมีกระบวนการตรงนี้นะครับเป็นประจำทุกปีหรือเปล่า stakeholder นะครับไม่ใช่เก็บปีหนึ่งนะฮะใช้ไปอีกห้าปีเพราะว่าทุกครั้งนะครับเวลาที่มันมีเหตุการณ์หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตัวรายงานจึงจะเป็นเสมือนกับตัวสะท้อน นะฮะสะท้อนกระบวนการการดำเนินธุรกิจที่สามารถเอาความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเข้าไปแทรกนะฮะอยู่ในกระบวนการของตัวเองนะครับรายงานจึงไม่ใช่เปิดเผยเฉพาะสิ่งที่เราทำนะครับแต่รายงานต้องสะท้อนว่าสิ่งที่ทำนั้นมาจากกระบวนการเหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้อยากให้นะทุกท่านเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าฮะว่ารายงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับไม่ใช่เป็นรายงานการประชาสัมพันธ์ธุรกิจในปัจจุบันอย่างเช่นบ้านปูนะฮะซึ่งติดดาวโจนส์นะครับ Sustainability Index ตัวนี้ได้มีการพัฒนากระบวนการเหล่านี้นะครับกระบวนการเพื่อจะรายงานเนี่ยฝังเข้าไป นะครับอยู่ใน process ของการทำงานปัจจุบันนะครับ report ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของบ้านปูจะถูกนำเข้าไปใช้ในการปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจหรือ business process improvement นะฮะเป็นประจำทุกปีนะครับ เอ่อ manager ทั้งในไทยในอินโดนีเซียหรือว่าในจีนเนี่ยนะครับทุกปีเลยครับเขาจะต้องรอนะฮะ report อันนี้เพื่อที่จะนำเข้าไปปรับปรุงว่าในปีนี้นะครับถ้ากลยุทธ์นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะฮะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียว่ายังไงเราทำแล้วเนี่ย cover ความเสี่ยงตรงนี้ทั้งหมดหรือไม่ Impact ผลกระทบเป็นอย่างไรบ้างและผลในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างมันเป็นไปตามเป้าเป็นไปตามเกณฑ์ด้วยหรือไม่นะครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเองได้สะท้อนว่าตัวรายงานนะครับไม่ใช่เป็นการเก็บข้อมูลไม่ใช่เป็นการสะสมรูปภาพนะครับแต่รายงานคือการสะท้อนถึงกระบวนการการพัฒนาที่มาจากความรับผิดชอบของธุรกิจที่มีต่อสังคมและส่งผลต่อความยั่งยืนในสามมิติทั้งสองระดับ